ดูบรรยากาศเช้านี้นะครับ ตอนนี้ 7:30แล้วนะครับ ที่นาปรังนะครับ วันนี้เรามาสูบน้ำใส่นาปรังนะครับ แต่ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ ดูพระอาทิตย์ก็ถูกบดบังด้วยเมฆหมอกนะครับ 7:30ดูแผงโซลาร์เซลล์เรา ไม่ค่อยจะมีแสงเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูปั๊มกัน ดู ยังดูดน้ำขึ้นนะครับ ดูดน้ำ สายท่อดูด6 เมตรนะครับ ดู อันนี้ปั๊มน้ำของแฮนดูโรนะครับ ตอนนี้ แรงดันโวลต์อยู่ที่ประมาณ160กว่าโวลต์นะครับ ยังดูดน้ำขึ้นนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับ แสงไม่มีนะครับ แสงน้อยมากตอนเช้า7 โมงกว่าๆเกือบจะ2 โมงเช้านะครับ ดูน้ำเต็มสายยางเลยนะครับ สายยางผ้าใบนะครับ ดูมองหาพระอาทิตย์ไม่เจอเลยครับ ดูดน้ำขึ้นได้สุดยอดครับ โอเคครับพี่น้อง